เป็นไงล่ะชุ่มฉ่ำเลย โอ้โห เพื่อนๆดูค่ะฝนตกแรงมากน้ำในถังเกือบเต็มเลยค่ะ ตกแป๊บเดียวเองนะคะเพื่อนๆดูสิ อือต้นไม้ชุ่มชื่นเลย ตัดหญ้าตัดหญ้าเพิ่งเสร็จนะคะฝนก็ตกลงมาเทลงมาโอ้โห ชุ่มชื่นกันเลยเนี่ย ว้าว
นะ
ไงล่ะ ร้อนมานานตกสักที อ๋อชื่นใจค่ะ ได้กลิ่นฝนแล้วชื่นใจชื่นใจค่ะโอ้โหตกหนักเลยนะเนี่ยนี่ตกเป็นชั่วโมงแล้วนะคะเนี่ย สมใจค่อยละเว้ยฝนตกแล้ว
นี่ซื้อเค้กวันเกิดมาแล้วกินไม่หมดนะคะเป่าเค้กเสร็จแล้วกินไม่หมดนะคะก็เลยเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนี่ก้อนใหญ่มากจะบอกให้นะก้อนใหญ่จริงๆและช็อกโกแลตล้วนๆเลยนะคะวันนี้ก็เลยจะเอามาให้น้องปลากับน้องเต่า มารอดูด้วยว่าเต่ากับปลาเขาจะกินเค้กกันไหม มาดูกันค่ะมาดูกันค่ะอ้าวนี่ตอกเย่เอาเอาตัดไปตัดไปเขาจะกินไหม อ้าวไม่ใช่คนกินอย่างเดียวนะน้องปลาเอาใส่ลงไปใส่ เฮ้ยเขาจะกินไหม โอ้ยกินดูสิดูสิดูสิ แย่งกันอ้าวตัดอีกตัดอีกตัดอีก ตัดอีกนี่ตัดอีกโยนลงไป <laughs> แม่เต่ากินเค้กค่ะเต่ากินเค้กนะคะเอาใกล้จะหมดแล้วนี่นี่ใกล้จะหมดแล้วเต่ากินเค้กนะคะเอาแล้วก็ส่งลงไปส่งลงไป <laughs> เต่ากินเค้กค่ะ
สวัสดีค่ะ Poona USA Channel ค่ะมาเจอเพื่อนๆอีกแล้วค่ะวันนี้ค่ะปูนาจะพาเพื่อนๆเอาเค้กมาให้น้องปลากับน้องเต่าอยู่หลังบ้านนะคะเค้กวันเกิดสามีที่เหลือครึ่งก้อนนะคะเมื่อกี้ให้ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะเค้กวันเกิดนะคะเดี๋ยวเอามาให้ปลาค่ะเดี๋ยวปลาจะกินไหมทั้งปลาทั้งเต่านะคะซื้อเค้กวันเกิดมาก้อนใหญ่มากก้อนใหญ่มากนะนี่ดูดูนี่ก้อนใหญ่โอ้ยเกือบตก
เดี๋ยว ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ สามเหลี่ยมทองคำค่ะ <laughs> ให้เขาไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะเขากินค่ะเพื่อนๆค่ะเต่าน้องเต่าน้องปลากินเค้กโอ้โหชอบมากเลยค่ะไม่ใช่แต่คนอย่างเดียวนะคะน้องเต่าน้องปลาก็กินค่ะเดี๋ยวนะคะปูนาตัดไปให้เมื่อกี้เนี่ยก้อนเบ้อเริ่มเลยนะคะเดี๋ยวปูนาจะตัดนี่ นี่นี่ชื่อคุณสามียังอยู่เลยเนี่ย <laughs> กินไม่หมดนะคะก้อนมันใหญ่มากก้อนใหญ่จริงๆนะคะเราก็มาแบ่งให้ปลาให้เต่ากินด้วยนะคะเพราะว่า เขาชอบกินเหมือนกันนะ เนี่ย ช็อกโกแลตล้วนๆนะคะ เพื่อนๆมาดูนะคะ เพื่อนๆมาดูนะคะ เพื่อนๆเขากินนะคะ เขากิน เห็นไหมแม่แม่เขาชอบมากเลยอ่ะ นี่ดูสิ เอ้า เห็นไหมคะปลาตัวใหญ่ยังชอบเลย ขนาดปลาปลาตะเพียนนะยังชอบเค้กเลยค่ะ <laughs> ขำขำมากเลย เอ้าแมลงกัดค่ะ มา นี่เหลืออีก เหลืออีกอ่ะ ยังเหลืออีกนะคะ ยังเหลืออีกอยู่ค่ะ มา อย่าตกนะ อย่าตกนะคะ <laughs> วันเกิดสามีฉันนะคะ ที่หลังนะคะ จะไม่ซื้อก็อ้าวตกไปอีกแล้ว ที่หลังจะไม่ซื้อก้อนใหญ่ละค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้คนเขาไม่ค่อยกินเค้กกันนะคะ เด็กๆก็ไม่ค่อยชอบกินเหมือนสมัยก่อนนะคะ เค้ก ซื้อมานี่เค้กวันเกิดนี่ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีใครกินเลยนะคะ เห็นไหมช็อกโกแลตล้วนๆเลยนะคะเพื่อน เค้กช็อกโกแลตแล้วก็ไม่ถูกด้วยนะคะ แพงแพงเค้ก ช็อกโกแลตล้วนๆค่ะ อย่าตกลงไปนะ อย่าตกลงไปนะ อ่ะอย่าตกลงไปนะ อย่าตกลงไป ไม่มีใครถือกล้องให้ไง เดี๋ยวตึ้ง <laughs> ไม่มีใครถือกล้องให้นะคะ มาดูสิว่าน้องเต่าเขาจะกินไหม อุ้ยสงสัยอุ้ยปลาตัวนั้นตัวใหญ่มาก สงสัยจะเป็นไอ้ โรคเบาหวานกันแล้วมั้งนี่ <laughs> ดูใหม่นะ ดูใหม่นะ <laughs> หวังว่าไม่เป็นเบาหวานกันนะ ปลากับเต่าเนี่ย เห็นไหมคะ โอ้ แหม ปลาตะเพียนชอบมากเลย ปลาตะเพียนชอบเค้กมากเลยเพื่อนๆดูสิ นะเหลือก้อนสุดท้ายแหละก้อนสุดท้ายแล้วก้อนสุดท้ายแล้ว โอ้ปลาตะเพียนชอบเค้กค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าปลาตะเพียนชอบเค้กอ้าวกล้องสั่นค่ะกล้องสั่นเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งก้อนสุดท้ายแล้วเหลืออยู่แค่นี้นะก้อนสุดท้ายแล้วไม่มีใครจับโทรศัพท์ให้ มันตกน้ำไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะโทรศัพท์เนี่ย หัวสั่นหัวค้อนนะพี่น้องโทรศัพท์ก่อนเอาเอาดูสิ เอากระดาษตกลงไป เอาละกระดาษตกลงไปด้วย เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาที่ตักกระดาษก่อนนะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปตัดกระดาษขอขอขอตัดกระดาษแป๊บหนึ่งนะคะ ต้องไปตัดกระดาษแล้วค่ะ เดี๋ยวให้กระดาษมาเดี๋ยวจะหยิบเอากระดาษนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะไปทำลายสิ่งแวดล้อม อย่าดึงออกไปสิลูก เอากระดาษเข้ามา เอากระดาษเข้ามา เน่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 มันเดี๋ยวมันจม เดี๋ยวมันจม เอาเอาจมไปแล้วอ่ะ เอาแล้วทีนี้ เอา กระดาษมันโดมนะไม่เป็นไรกระดาษนี้มันไอ้ย่อยสลายได้ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นไอ้นั่นนะมันเป็นไม้ กระดาษมันเป็นกระดาษไม้นะคะ กระดาษที่เขาผลิตมาจากไม้นะคะ ฉะนั้นมันย่อยสลายได้นะคะ นะหมดแล้วลูกพอแล้วแค่นี้แหละ โหเพื่อนๆค่ะวันนี้ฝนตกค่ะ วันนี้ฝนตกตกแบบหุยกำลังจะมาอีกแล้วนนฝนตกนะคะวันนี้ ตกนานมากประมาณสองชั่วโมงแล้วมั้ง เนี่ยเริ่มครึ้มมาอีกแล้ว นี่ค่ะเอาบรรยากาศเอ้า สงสัยอิ่มกันแล้วนะเค้กยังเหลืออยู่เลยนะ เออก้อนสุดท้ายแล้วค่ะเอาเอาปลาตัวนั้นยังกินอยู่ ไอปลาตะเพียนตัวนี้ยังกินอยู่ค่ะ โอ้โห นางตัวใหญ่มากเลย นี่เห็นไหมคะตัวใหญ่มากเลยอ่ะ นี่น้องเต่าตัวนี้ไม่มีใครแย่งกินเค้กคนเดียวเลยกินไปเลยลูกไม่มีใครแย่งกินเข้าไปเยอะๆมีใครแย่งหรอกตอนเขาเขาแย่งกันอยู่เขาแย่งกันอยู่มุมนี้เนี่ย เขาแย่งกันอยู่ก้อนนี้ <laughs> เอาเอาปลาตะเพียนตัวนั้นไปแย่งอีกแล้วไปแย่งแล้วนั่น ไปแย่งน้องเต่าแล้วนั่น รีบกินสิรีบกินสิเดี๋ยวคนอื่นเขามาแย่งอีก กินไวๆกินไวๆกินไวๆ รีบงับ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 เอองับเข้าไปงับเข้าไป หมดแล้วหมดแล้วพอแล้วแค่นี้ พอแล้วนะแค่นี้นะ อุ้ยฝนจะมาอีกแล้วค่ะฝนจะมาอีกแล้ว โอเคแค่นี้แหละวันนี้ฝนเริ่มมาแล้วนะคะนี่ค่ะก็ อ่า มา อ่าเอาชีวิตนะคะในอเมริกามาฝากเพื่อนๆนะคะก็อย่าลืมนะคะท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Poona USA Channel นะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ